หลังสูญเสียคุณแม่วิจิตร โพธิ์วิจิตรนะคะด้วยโรคโควิด-19 ในวัย 89 ปี ซึ่งทางด้านคุณพ่อเองนะคะก็ป่วยด้วยโรคโควิด-19 เช่นเดียวกัน แล้วก็ยังอยู่ในห้อง ICU ค่ะ ตลกรุ่นใหญ่เป็ด เชิญยิ้ม หรือว่าธัญญา โพธิ์วิจิตรนะคะได้ออกมาเคลื่อนไหว โดยโพสต์ภาพขณะที่ล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ พร้อมกับเล่าเรื่องราวดีๆ ว่าครั้งสุดท้ายที่ได้ล้างเท้าแม่กับพ่อเมื่อวันที่ 18 รู้ว่าพ่อกับแม่ติดเชื้อโควิดจากแม่บ้านที่ดูแลพ่อกับแม่ที่บ้านหลานสาว ใจสลายไปทุกๆที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บนทุกที่ที่จะทำได้ ขอเพียงอย่างเดียวเพื่อให้แม่หายป่วยจากโควิด แม่ 89 ปีเต็มเมื่อเดือนที่ผ่านมา ขอให้หายจากโควิด เพื่อที่จะได้ล้างเท้าแม่อีกสักครั้ง เพื่อกอดและหอมแม่อีกสักครั้ง แต่เมื่อเวลา1 ทุ่มโรงพยาบาลแจ้งว่าแม่เสียแล้ว น้ำตาเต็มใบหน้า ไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าแม่ ไม่มีโอกาสได้กอดแม่อีกแล้ว คงเหลือแต่พ่อ ซึ่งก็ยังอยู่โรงพยาบาล อาการเริ่มอ่อนแอลง เพราะว่าอายุเพิ่งจะผ่านวันเกิดมาเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนนี่เอง ครบ 94 ปี โควิดโหดร้ายเหลือเกิน วันพฤหัสนี้จะส่งแม่ไปอยู่บนสวรรค์แล้ว รอผมอยู่ที่นั่นแหละแม่ รักแม่นะครับ ผมรักแม่
นอกจากนี้นะครับก็ยังโพสต์ระลึกถึงวันเกิดตนเองที่จะมีแม่ทุกปีครับวันที่ 8 มิถุนายนของทุกๆปี สายๆจะได้ยินเสียงโทรศัพท์และได้ยินคำว่าเป็ดเหรอนี่แม่นะวันนี้เป็นวันเกิดลูกนะลูก แม่ขอให้ลูกมีความสุขความเจริญพบแต่ความสำเร็จนะลูกขอให้ลูกเจริญเจริญนะ พอวันเกิดของแม่ที่อวยพรครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนนี้เป็ดลูกอายุครบ 67 ปีแล้วนะลูกปีนี้แม่ขอให้ลูกมีความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่ป่วยครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายต่อไปคงไม่ได้ยินเสียงแม่อีกแล้วผมรักแม่นะครับขอให้แม่ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์อยากกราบเท้าครับแม่อยากเช็ดเท้าให้แม่อยากหอมแก้มแม่เหมือนที่เคยหอมก็ทำไม่ได้และทำไม่ได้แม้กระทั่งจะมองหน้าแม่มันเป็นโรคที่โหดร้ายเหลือเกินผมรักแม่นะครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ